ปลาชะโอนไม่ต้องไปหาในแม่น้ำอีกต่อไป นี่เลี้ยงได้แล้วนะครับ ในบ่อดินเลี้ยงได้ บ่อปูนเลี้ยงได้ กระชังบกเลี้ยงได้ แต่ต้องมีออกซิเจนนะครับ บ่อดินเลี้ยงได้เลยโตเร็วที่สุดไม่ต้องมีออกซิเจนนะครับ ปลาชะโอนปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาเสียมครับ โอ้สวย
โอ้ยมันออกลูกบ่อย
ฮะ
โอ้ลูกปลาอะไร ก็ดี
อี
ที่ได้ออกลูก
ที่ว่าออกลูกเร็วแท้ โอ้สวยมาก เนื้ออ่อนชะโอน
หมอ
สวยมากปลาหมอมาขึ้นมาตามน้ำเหรอ อันนี้จะคัดหรือว่าเอาไปทั้งหมดเลย
ครับ
คัดก่อนเหรอคัดใส่ตะกร้านี่เหรอหรือคัดใส่ไหน
ลูกก่อน
คัดเอาตัวผู้ตัวเมียหา อู้กดเหลืองก็มี อู้ชะโอนสลิด
โอเค
มีไข่ไหม มีไข่
โอเค
สวยเนาะ สวยมากเลยถ้าเกิดอู้ไปต้มนี่ <laughs> ปลาบึกก็มี อู้ตะเพียนหางแดงก็มี โอ้ น่าไปทอดเนาะ ทอดกระเทียม นึ่งก็อร่อยตัวนี้ชอบ นึ่งนึ่งนึ่ง โอ้โห กดเหลืองชะโอนต้มใส่ขมิ้นเนาะสุดยอดเลย อยู่ในบ่อดินก็สวยเหมือนปลาอ่อนๆเลย อุ้ย กระเห จับจะ มันดิ้นดีนะ ถ้าหน้าฝนจะไข่สมบูรณ์มากเลยนะ ได้ฝนมาใหม่ๆเนี่ย คือถ้าเราจะขยัน
ตัวใหญ่
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันก็จะไข่ทำให้กระตุ้นไข่ไวสำหรับปลาทุกชนิด ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่
อู้ ตัวใหญ่ นู่นตัวใหญ่นู่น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 ตัวใหญ่นั่นนะ อยู่บ่อดินสวยจริง สวยมาก อยู่บ่อดิน
ข้างล่าง
ตัวใหญ่มุดอยู่ล่าง
โอเค โอเคอยู่ข้างล่างเลย
เอาไปนึ่งนะ
อร่อยเนาะ
<laughs> อร่อย เนื้อมันหวาน
ตอนมากินวันนั้นโอ้ยอย่างอร่อย
เนื้อมันหวานมากเลย เนื้อแน่นเนื้อหวานจริงปลาเนี่ยยอมรับว่า สมราคาปลาชะโอนเนี่ย สมราคามากเลยเนื้อเขา
ก็ยิ่งจะมาจากเขื่อนใหม่ๆโอ้
เขาซื้อ เขาบอกตอนนั้นเขามาซื้อเขาว่า มาเปลี่ยนกินปลาเลี้ยงบ่อปูนดูบ้างนะบอกบ่อดินดูบ้างนะกินแต่ปลาแม่น้ำ รสชาติก็ไม่ได้ต่างกันมากเลย มันตามธรรมชาติแต่หากินไม่มีแล้ว ตอนนี้เขาเลี้ยงได้แล้วก็ไม่ยากแล้ว ทนได้นะปลาอู้เหลืองใหญ่
โอ้ นี่แหละมันกินน่ะ
บอกใช่อ่ะ อู้ใหญ่มากตัวนี้อู้โลเนี่ยเป็นโลเลยดูหู นี่ใส่ตะกร้านี่อะไรอ่ะอู้ ว้าตัวใหญ่ตัวใหญ่
มีหลายตัวอยู่พอดี
บอกลากไม่ติดอ่ะอยู่ในนี่
เอามาโยนใส่เรา
ต้องแยก ต้องแยกไปอยู่บ่อของปลากดเหลืองต่างหากละ กดเหลือง
สลิดก็จะเพาะ
สลิดออกลูกง่ายอยู่แล้ว
ฉีก
ออกลูกเอง
บ่อเยอะแล้วเพาะ
สลิดเนี่ยสลิดแบบคนหาเยอะมากเลยนะสลิดอ่ะ
นี่แหละแกว่าจะมาส่งพร้อมกัน
คนหาเยอะมากเลยปลาสลิดอ่ะ ขาดตลอดเลย มีแต่ไม่พอกันสลิด